สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี ลาวอิง เป็นยังไงครับมื้อนี้ตื่นเช้ามากเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง เกิดหยังขึ้นอยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ครับพี่น้องโอ้ยบ่น่าเชื่อนะพี่น้องเนาะเฮาเพิ่งได้คุยกันกับแม่หน่อยกับพ่อเอกกับเอ่อกลุ่มที่นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่ เอ่อตลาดรวยทรัพย์อะครับพี่น้อง ก็คือเห็น แม่หน่อยบอกคุยนะครับว่าอยากสิออกรถอีกคันหนึ่งสิมาสำรองไว้แล้วคือสิมาเอารถคันตู้นี่แต่ไปเฮ็ดเบาะใหม่สินะพี่น้องเนาะเห็นคุยกันนะนั่งคุยกันก็นั่นแหละก็กำลังว่าสิออกแบบได้ดีซั่นน่ะไปไปมาพ่อกลับมาจากกรุงเทพพี่น้องเอ้ยเห็นออกแล้วครับพี่น้อง เห็นออกแล้วรถโตโยต้าครับพี่น้องฟอร์จูเนอร์โตโยต้าโตใหม่ครับพี่น้องโตใหม่สุดเลยครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดสุดยอดบ่คิดว่าแม่หน่อยสิได้ออกเร็วขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะเพิ่งเว้ากันบ่จักมือแต่มือนี้สุดท้ายออกแล้วครับพี่น้องออกแล้วออกแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเห็นหยังบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องทะเบียนรถครับพี่น้องลงท้ายด้วยหยังกาทุกคนไปเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะแปะไว้ทั้งสี่วงนี้นํครับพี่น้องหกสองเลยล่ะลงท้ายหกสองเลขงามครับเหมือนเลขงามมือนี้เลขงาม ตรงกับมือนี้วันที่หนึ่งพอดีก็จังใดเฮาก็ ท่ารุ่นครับพี่น้องว่าสิเป็นจังใดว่าสิโอเคบ่ทุกคนก็ถ้าติดตามท่ารุ่นว่าว่าคันออกอีหลีเนี่ยบ่น่าเชื่อเลยครับพี่น้องว่ามัน สิให้ เอฟ ซี แหละครับพี่น้องมื้อนี้เชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนต้องซื้อแท้ครับพี่น้องที่ติดตามอีหลาที่ติดตามไอ้ สาวหน่อยมาต้องเห็นทุกคนครับพี่น้องแล้วก็ต้องมีหลายคนต้องไปเว้าเรื่องนี้ครับแออลงลงช่อง YouTube แล้วก็ทุกคนก็สิไปเห็นนี่สิครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องผมอีกคนนึงแหละครับพี่น้องที่จะมาเว้ามาจากคือเห็นแล้วมีความสุขครับพี่น้องเห็นมีความสุขกับอีหลาอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยนะครับพี่น้องอยากได้หยังก็ได้นี่แหละก็คือความน่าฮักของอีหลา ที่เห็นให้ เอฟ ซี ฮักแพงนะครับพี่น้องเห็นบอกครับพี่น้องพ่ออีหลาออกหน้าเวทีเนี่ย เอฟ ซี อยากให้อย่างเดียวครับพี่น้อง ขอได้ในยุคข้างหน้าอยากให้ครับพี่น้องแย่งกันให้เอาเงินนะนะนี่ละคือพี่น้องก็คือมาจากใสมากับความน่าฮักของอีหลาความปังของอีหลาความดีความงามหรือ สวรรค์หรือว่าไอ้บุญวาสนาของอีหลานะครับพี่น้องได้เฮ็ดสร้างมาตั้งแต่มือชาติก่อนหรือชาติจนมาถึงชาตินี้อีหลาก็ได้รับผลที่ว่านี่แหละครับพี่น้องคนเฮาถึงบอกว่าเฮ็ดบุญนะมันก็ต้องนี่แหละครับพี่น้องไปเฮ็ดบุญหลายๆชาติหน้าตายไปก็ไอ้ชาตินี้ตายไปก็สิได้มีบุญผลกรรมกลับมายังคืออีหล่านะครับพี่น้องในเมื่อชาติก่อนผมคิดว่าคงสิเฮ็ดในสิ่งดีๆเฮ็ดในสิ่งที่ ถูกต้องมาชาตินี้หรือว่าไปซอยเหลือคนสินะพี่น้องชาตินี้อีหล่าเลยได้มาเป็นคนดังคนรวยคนมีเอ่อมีแต่พอมีคนเห็นก็อยากจะให้อยากให้อยากให้จังซี่นะพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องทุกคนอยากตามอยากติดตามอยากหาอยากลง YouTube อยากได้มี YouTube นี่ละผมอีกส่วนหนึ่งละครับพี่น้องได้เฮ็ดมาได้เฮ็ด YouTube มาได้มีอีหล่านี่นี่นี่ละครับพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องมื้อวานเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเอ้มื้อวานเนี่ยอีหล่าก็ได้ไปรับรางวัลมรดกโลกลานช้างครับพี่น้องอยู่ สารคามนะครับมอสารคามครับพี่น้องมรดกล้านช้าง กะเอิ้นหยังครับกับ กะ พวกที่เฮ็ดแต่ทำนองว่าผลงานดีเด่นทางศิลปะวัฒนธรรมของกลุ่มเอ่อของลุ่มแม่ แม่โขงอะครับพี่น้องเออลุ่มแม่โขงแหละครับพี่น้องเนาะก็อ่านอาจสิบ่คล่องในก็ได้พี่น้องเนาะบ่ได้บ่ได้ตั้งเฮ็ดหยังไว้หลายเพราะว่าเฮาสิเว้าแบบว่าเพียวๆเลยผมเนี่ยผมสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องบ่ได้ว่าคิดว่าสิ อัดหยังไว้แน่นอน <laughs> บ่ได้เฮ็ดสคริปต์ว่าซั่นเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดสคริปต์ นี่แหละครับพี่น้องผลงานของ อีหล่าที่เฮาติดตามมานี่แหละครับพี่น้องแล้วก็จังใดเฮาก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแท็กซี่หลงทางเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะก็อีหล่าเข้ามากรุงเทพหรือว่าจังใดก็สิติดตามเบิ่งอีหล่าไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ อาจสิได้เว้าเรื่องเล่าอาจสิบ่เก่งแต่ก็สิพยายามเว้าไปเรื่อยๆครับพี่น้องสิพยายามเว้าให้ได้เนื้อหาสาระแน่นี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าจังใดเฮาก็ บ่ทันได้เป็น ยูทูบเบอร์เต็มโตบ่ทันได้เก่งเต็มโตครับพี่น้องเนาะอาจสิเป็นแบบเกอะกะกะแน่จังใดก็ฝากขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ล่ะ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนที่บอกบ่เก่ง แต่ก็ที่ผมก็สิเว้าตามที่ผมเห็นนะครับพี่น้องเนาะเอาตามที่ผมเห็นน่ะที่ว่าเฮาเห็นซุมื้อนั่นแหละครับพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อวานเนาะพี่น้องเห็นบ่ครับโอ้โหเห็นนี่ล่ะออกจากบ้านตอนแรกเนี่ยใส่ชุดขาวงาม งามดูดีดูดูเด่นดูแบบประกายนะครับพี่น้องแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดไหมสีเขียวโอ้โห มันมันเป็นแบบว่า ภูมิฐานเนาะครับพี่น้องมันดูแบบเขียวสง่านะครับพี่น้องเนาะมีอาถรรพ์สินะพี่แบบเบิ่งแล้วแบบ บ่น่าเชื่อว่ามันสิได้เป็นแบบว่าเหมาะเจาะกับชุดอีหลานะพี่น้องเนาะจากที่ว่าอีหลาเตรียมเสื้อบ่ฮู้แน่บ่แน่ใจว่าจักไผมีมาให้หรือว่าอีหลาเตรียมไว้แล้วอันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าฮู้แต่ว่าออกจากบ้านอีหลาใส่ชุดสีขาวครับพี่น้องพอไปถึงงานอีหลาได้เปลี่ยนเป็น สีเขียวไอ้ไอ้ไหมอะครับพี่น้องผ้าไหมยังงามนะครับพี่น้องเนาะนี่ก็คงผมมองว่าคงสิมีคนเอามาให้ล่ะครับคันอีหลาบ่ได้เตรียมก็คงสิมีคนเตรียมไว้ให้อีหลานี่แหละครับพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องนี่คือความแบบน่าฮัก ไปไสก็ตามแฮงเห็นชอบเห็นไอ้ ออมแอมนะครับพี่น้องออมแอมชอบเตรียมเสื้อผ้าให้อีหลาอยู่เรื่อยนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าไผเตรียมไว้ให้นะครับพี่น้องเห็นเพียงแต่ว่าเห็นใส่แล้วมัน งามสง่าสวยครับพี่น้องสวยดีแล้วก็เห็นที่แบบว่าอยู่ในงานนะครับพี่น้องว่าโอ้โห มีแต่คนอยากถ่ายรูปอยากมาขอถ่ายรูปกับอีหลาสั่นนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับพี่น้องความปังความดังความดีงามของอีหลาเฮ็ดให้ทุกคนได้ฮักได้แพง ทุกคนได้ติดตามนี่ล่ะเบิ่งแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็มีความสุขแม้ว่าอีหล่าสิไปไสก็ตามเฮาได้เห็นคนได้ติดตามเห็นคนได้ขอมาขอถ่ายรูปสิโอ้ยดีใจครับพี่น้องดีใจกับอีหล่าครับพี่น้องดีใจกับอีหล่า บ่จักสิบอกจังใดครับพี่น้องเว้าบ่ถือคือกันฮู้แต่ว่าซุมื้อเนี่ยมันมีแต่ความฮักแล้วแฮ่งได้ไปนั่งคุยกับแม่หน่อยแฮ่งได้ไปนั่งคุยกับอีหล่าตรงนั้นนะมื้อนั้นก็นั่งคุยกับอีหล่านำเนาะพี่น้องแฮ่งมีความสุขหลายครับพี่น้องแฮ่งมีความสุขครับพี่น้องที่ได้ไปนั่งคุยตรงนั้นโอ้โหภูมิใจครับพี่น้องมื้อนึงผมได้ไปนั่งใกล้ชิดกับดาราดังเนาะนักร้องดังคนเด่นดังสิคนคนดังได้ไปนั่งคุยกันนี่ก็โอ้โหมีความสุขหลายครับพี่น้องมีความสุขหลาย ยอมรับว่ามีความสุขอีหลีครับพี่น้องบ่เคยมีความสุขแบบขนาดนี้ครับที่ได้ไปนั่งเนี่ยส่วนกับครอบครัวก็อีกแบบนึงนะครับพี่น้องอีกแบบความสุขอีกแบบนึงกับเอเอที่เฮาคนที่เฮาฮักแบบที่เป็นฮักแบบ เออนักร้องนักนักร้องเด่นซื่อๆก็ฮักแกแกกันนี่ก็ฮักด้วยใจคือกันนะครับพี่น้องฮักด้วยใจเพียงแต่ว่าความมันก็ลูกกับ ไอ้ลูกกับเออลูกเฮาเองกับตรงนั้นมันก็อาจสิเปลี่ยนแปลงกันแน่นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมครับพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมครับมื้อนี้ หวยครับพี่น้อง หนึ่งศูนย์หกสองแม่นบ่ครับพี่น้องหนึ่งศูนย์หกสองแม่นบ่ผมก็เดี๋ยวผมสิติดไว้ตรงนี้แหละครับพี่น้อง จังใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามแท็กซี่หลงทาง ชาแนล สัปเหร่อ ป๋องๆนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลางอิงที่มาติดตามที่มาเบิ่งมาแย่งจังใดก็ฝากติดตามแน่เด้อครับพี่น้องก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายเพราะว่ามันบ่เก่งก็ยังหาเงินหางานเนี่ยครับพี่น้องเนาะอยากแล้วช่วงนี้ก็อยากได้เสื้ออีหลานำเห็นงามๆอยู่เสื้อ วันที่สามสิบนะครับพี่น้องจังใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณครับ